ชาคะหลังจากที่เมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะว่าพวงของแป้นวิเศษออกมาเป็นพวงแบบอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูน้ำนะคะ
เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเลยนะครับนะฮะว่าน้ำเนื้อเป็นยังไงผิวบางฮะ
ค่ะ ผิวบางโอ้โห
เนี่ยชัวร์เนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะชัวร์ฮะ
น้ำ ค่ะ ค่ะ
เมล็ดน้อยนี่ฮะ
โอ้ ท่านผู้ชมคะดูสิคะโอ้กลิ่นหอมหอมมากเลยนี่ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นออกมาจากกล้องนะคะ
น้ำ ฮะ ฮะเมล็ดน้อย
จะได้กลิ่นเลยหอมมาก
ผิวบางเปลือกบางอันนี้เด็ดมาจากต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมบีบน้ำให้ดูเลย
โอ้ค่ะ ค่ะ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 
เป็นความต่อเนื่องเลยนะเดี๋ยวดูบีบน้ำนะฮะเป็นไงฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ชวบโอ้โหโอ้โหหนึ่งช้อนไม่พอ
น้ำหนึ่งช้อน ไม่พอ ขอช้อนเสริมได้ไหม
หนึ่งช้อนไม่พอ
ขอช้อน ขอหนึ่งขอหนึ่งฮะ
โอ้โห หนึ่งช้อนไม่พอค่ะเห็นไหมคะ
ครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะพิสูจน์ทราบได้จากที่สวน
อือหือ ตายละ
นะ
หนึ่งช้อนไม่พออันนี้คือลูกอายุประมาณ
จะ อยู่2 เดือนครึ่งครับ
2 เดือนครึ่งเองนะคะตัวนี้
เห็นไหมกลิ่นจะโชยและกลิ่นจะหอมฟุ้งเลย
อือหือ ได้กลิ่นไหมคะ
นะ ฮะ
ดิฉันได้กลิ่นนะ
ฮะ
ถ้ากล้องนี้มีกลิ่นนะสงสัยอือหือ
ฮะ ฮะ ยังไงเนี่ยอยากให้มาที่สวนแล้วดู
โอ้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 ช้อนกว่าช้อนกว่า
นะ ช้อนฝ่าช้อนครึ่ง
อือหือ
นะฮะถ้าลูกหนึ่ง3ช้อนต้มยำหม้อหนึ่งพอดีนะฮะ
โอ้มัน รู้ไหมคะว่าการเค้นตรงนั้นแล้วให้น้ำมันมันออกมีประโยชน์มากค่ะ
ฮะเนี่ยดูฮะ
นะ
คือ
ค่ะ
เนื้อกุ้งเขาละเอียด
เนื้อกุ้งคำว่าเนื้อกุ้งคือ
คือเนื้อรังน้ำละเอียดพอรังน้ำละเอียดมันก็จะเค้นน้ำได้ง่ายอะไรง่ายปกติมะนาวเราต้องคึง
อ๋อลังน้ำ อืม อ๋อค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
นะถึงจะได้น้ำ นะ
อ่า
แล้วก็แป้น วิเศษดั้งเดิมแต่ในสวนของวโรชา
อันนี้คือ วิเศษดั้งเดิมแบบฉบับในสวนวโรชาโอเค
แต่ใน ใช่ฮะที่ออกมาแล้วนะฮะดูฮะเดี๋ยวดูนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
เป็นไง นี่ฮะน้ำ
อือหือ น้ำก็ยังเหมือนเดิม
แต่เขายังคงเม็ดมากเหมือนเดิมแต่เราพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆ
อือหือ เดี๋ยวนะคะขอดมกลิ่นนิดนึง
นะ
ก็กลิ่นก็เหมือนกันนะคะโอ้
ฮะ ฮะดูนะฮะเนื้อน้ำเหมือนกันอะไรเหมือนกันผิวบางเหมือนกันนะ
เหมือนกัน ค่ะค่ะ ผิวบาง
นะ
เห็นไหมคะ
ฮะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมคะผิวเขาบางมาก
แต่ยังเรื่องเม็ด จะเราพัฒนาเม็ดแต่ตอนนี้เราพัฒนาเรื่องการดกไปแล้ว
อืม โอ้แต่ดิฉันว่าบางครั้งเม็ดก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะคะ
ระดับหนึ่ง ฮะ
น้ำสินะสำคัญกว่าตัวนี้
ฮะ ครับ
มันมีกลิ่นหอมมากเลย
ฮะ
แล้ว ตัวนี้ของที่สวนนี่มีเยอะไหมคะ ทำไว้เยอะไหม
ตอนนี้ต้องเป็นขอเรื่องสั่งจองเลยถ้าโทรเข้ามาเจอน้องปุ๊เนี่ยต้องเป็น
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ
ลักษณะว่าค่อยๆทยอยจัดส่งให้อะไรให้
แล้วตอนนี้ได้ตั้งชื่อเขาหรือยังคะว่าไอตัวใหม่ไอแบบพวงๆมาอยู่ตรงกลางป่องๆอ่ะ
ฮะต่อไปคุณจะได้ยินว่า
เหมือนจะเรียกว่าวิเศษป่องเลย
ไม่ฮะวิเศษวโรชาเลยฮะ
<laughs> วิเศษวโรชาโอ้
นะฮะ
ดีเหมือนกันนะคะวิเศษวโรชาแปลกดีค่ะค่ะเป็นอันว่าการันตีใช่ไหม
นะ ครับ ฮะ คือเกิดจากใน มันเหมือนเราพัฒนาไปเรื่อยไม่หยุดยั้งคำเป็นเกษตรนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้ายังไงมาที่สวนมีน้ำเนื้อมีรูปทรงมีต้นให้ดูโดยชัดเจน
ให้เห็นให้ดู ว่าเราไม่ได้ยกเมฆใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ว่าความ ฮะ มันมีความแตกต่างอยู่ นะฮะ
โอ
โอเคถ้ายังไงยินดีเชิญที่สวนนะครับ
้ ได้เลยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ สงสัยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้องมีการตีกันระหว่างว่ามะนาววิเศษวโรชากับมะนาวแป้นวโรชาเลยนะคะอย่างไหนดีกว่ากันต้องรอท่านมาพิสูจน์เองแล้วล่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ